สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องเตือนภัยพิบัติ ประจำวันพุธที่หนึ่งธันวาคม โดยก่อนอื่น เดี๋ยวเราจะไปดูในด้านของประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยากันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศประจำวันนี้จะเป็นเช่นไร ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่สิบเรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้และคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยมีผลกระทบจนถึงวันนี้หนึ่งธันวาคมหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงเคลื่อนเข้าสู่แนวร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคใต้เข้าปกคลุมบริเวณภาคใต้ทางตอนกลางประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคใต้ทางตอนกลางถึงตอนล่างมีฝนตกต่อเนื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่พื้นที่ที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบมีดังนี้พื้นที่ฝนตกหนักบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสภูเก็ตและกระบี่ บริเวณพื้นที่ฝนตกหนักมากบริเวณจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชระนองและพังงาขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักปริมาณฝนสะสมอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังค่อนข้างแรงโดยอ่าวไทยจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออกระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่งส่วนชาวเรือบริเวณอ่าวไทยควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองสำหรับเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่สองธันวาคมขอให้ติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดซึ่งทางช่องเตือนภัยพิบัติจะนำข้อมูลข่าวสารและประกาศแจ้งเตือนภัยต่างๆจากทางราชการรวมถึงกรมอุตุนิยมวิทยามาประกาศแจ้งเตือนให้ทราบเป็นระยะๆอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง ต่อไปเราจะไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้จะเป็นเช่นไร เดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับ ต่อไปจะเป็นพยากรณ์อากาศหนึ่งธันวาคม พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงได้เคลื่อนตัวเข้าสู่แนวร่องมรสุมพัดผ่านบริเวณภาคใต้ จากภาคใต้ทางตอนล่างเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคใต้ทางตอนกลางประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือมีกำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้อย่างต่อเนื่องลักษณะดังกล่าวเช่นนี้ทำให้บริเวณภาคใต้ทางตอนกลางถึงตอนล่างมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ขอแจ้งเตือนพ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยภาคใต้ ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ปริมาณฝนสะสม น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก ส่วนคลื่นลมแรงบริเวณภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย จะมีคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ในบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง ชาวเรือบริเวณอ่าวไทย ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง และเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปจนถึงวันพรุ่งนี้ สอง ธันวาคม หลังจากนั้น ในวันที่ สอง ธันวาคมเป็นต้นไป กลุ่มฝนบริเวณภาคใต้จะเริ่มลดลง เนื่องจากร่องมรสุมจะเลื่อนลงไปพาดผ่านบริเวณประเทศมาเลเซีย ส่วนบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงระลอกใหม่จากประเทศจีน ซึ่งจะแผ่ลงมาปกคลุมนะครับ ซึ่งในวันนี้จะเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออก ดังนั้นจะเริ่มมีอุณหภูมิลดลงก่อน ประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส รวมถึง สองถึงสาม องศาเซลเซียส พยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ในวันนี้จะมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิ สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ส่วนบริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาว จะมีอากาศหนาวจัด จะมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด หกถึงสิบสอง องศาเซลเซียส จากการพัดนำของลมตะวันออก ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในด้านของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในวันนี้จะมีอากาศเย็นถึงหนาวลมกระโชกแรง อุณหภูมิจะลดลงอีก สองถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิ สิบห้าถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส ส่วนบริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด เก้าถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส จากการพัดนำของลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคกลางในวันนี้จะมีอากาศเย็นในตอนเช้ากับจะมีลมกระโชกแรงนะครับ อุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส จากการพัดนำของลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก ในวันนี้จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าลมกระโชกแรง อุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนในด้านของภาคใต้ฝั่งตะวันออก ในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ กับจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิ ยี่สิบสามถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก ในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส จากการพัดนำของลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ในวันนี้จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าลมกระโชกแรง โดยอุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิ ยี่สิบสองถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส จากการพัดนำของลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกัน เป็นยังไงกันบ้างครับ ในแต่ละพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคใต้ สภาพอากาศในแต่ละพื้นที่เป็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมรายงานสถานการณ์ แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร